สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ซีและน้องมดดี้ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แดดดีมากนะคะ แม่ซีก็เลยชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมูหวานแผ่นค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของเนื้อหมูค่ะ วันนี้นะคะ แม่ซีเลือกใช้เป็นหมูสันนอกนะคะ ในการทำหมูหวานแผ่น เนื่องจากว่าเขาสามารถหั่นเป็นแผ่นได้สวยงามค่ะ ได้เนื้อหมูมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ซีก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะคะ วันนี้จะมีน้ำตาลทรายแดงค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำหมูหวานแผ่นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แม่ซีขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ขยำจนกว่าน้ำตาลทรายเขาจะละลายหมดเลยนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ แดดดีๆค่ะ เราต้องจัดเมนูแบบนี้นะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ซีก็ขยำจนทุกอย่างซึมเข้าเนื้อหมูหมดแล้วนะคะ น้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้นะคะ ไว้ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปตากกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ซีก็หมักหมูไว้ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาหมูเนี่ยมาวางเรียงในกระด้งกันค่ะ แล้วก็วางเรียงลงไปเลยค่ะ ทับเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ซีก็เรียงหมูจนเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาไปตากแดดจัดๆประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเนื้อหมูที่เราตากมาครบ สี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า จากนี้นะคะ เราก็จะมาตัดตกแต่งเขาค่ะ ให้เขาเป็นแผ่นที่สวยงามนะคะ เราก็จะตัดขอบที่มันไม่เรียบอะค่ะทิ้งนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็ตัดไว้ชิ้นเล็กๆที่เราตัดไว้ก็เอาไปทอดทานเหมือนเดิมค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ตัดให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาทอดออกมาเขาก็จะเป็นแผ่นสวยเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ซีจะตัดให้จนหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ซีก็ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาหมูเนี่ยไปทอดกันเลยค่ะ เราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนนะคะ ทอดแค่พอให้เขาเปลี่ยนสีนะ ก็คือใช้ได้เลยค่ะ ถ้าทอดนานไปเนี่ยหมูเขาจะแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราตัดแต่งดีแล้วอะค่ะ เวลามาทอดเนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะ โอเค อันนี้เริ่มสุกไปแล้วนะคะ แม่ซีเอาขึ้นเลย สักประมาณนี้นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ก็ขึ้นไปพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ พวกเศษๆแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ เอามาทอดได้เหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกันเพียงแต่ชิ้นไม่สวยแค่นั้นค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ซีก็ทอดหมูหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูค่ะสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมกันนะคะ ขอชิมอันที่เป็นเศษแล้วกันนะคะ อันสวยๆเก็บไว้ให้น้องมดดี้ทานค่ะ นี่นะคะ อืม รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่ได้หวานจัดนะ กลมกล่อม อร่อยเลยค่ะ ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ทานด้วยกันฟินมากเลยค่ะ แนะนำนะคะให้ทำเลยค่ะสูตรนี้ นอกจากจะทำทานในครอบครัวได้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถยึดเป็นอาชีพก็ได้นะคะ แม่ซีว่าขายดีแน่นอนค่ะ เพราะรสชาติอร่อยจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ